สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 11 มีนาคมนะครับ 2564 ครับพามาดูสวน หลังจากที่ผมได้หว่านปอเทืองลงไปประมาณเข้าสู่เดือนที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนั้นยังแห้งแล้งอยู่ <laughs> แห้งเลยนะครับ ถัดจากนั้นครับก็ได้มีระบบน้ำครับใส่ตามร่อง ตรงกลางนี่ก็จะเป็นร่องนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มองไม่เห็นแล้วนะผมหาทางเดินก่อน นะครับเห็นไหมครับโอ้โหเขียวพืชไปหมดเลย นี่คือการใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยในสวนกล้วยบำรุงดินให้มีชีวิตนะครับ ตามที่เห็นอ้อมมาดูหน่อย ก็จะเห็นว่าดินไม่ค่อยสวยครับ สังเกตจากต้นกล้วยที่มันเหลืองๆก็เลยจะต้องมีการปรับสภาพดินกันหน่อย แต่เท่าที่เห็นคือเนี่ยครับโอ้โห สวยแล้วนะครับ นอกจากความเขียวขจีที่เกิดขึ้นเดี๋ยวไม่นานนะครับ ไม่นานก็จะมีดอกเหลืองๆออกมา ให้มันเป็นแหล่งที่เรียกว่าเป็นแหล่งแบบความสุขทางใจนะครับที่สวยขึ้นมาประมาณนั้นนะครับ ตามที่เห็นเลย โอเคอยู่นะครับ กล้วยก็มีอยู่นะครับ แต่มันก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า มันเป็นช่วงของฤดูแล้งครับ ทางด้านนู้นครับ เห็นไหมครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ พอมันแล้งปั๊บมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าที่ควรครับก็เลยจะต้องมีการปรับสภาพดินกันหน่อยครับ ผมได้ปลูกหลาย ๆ อย่างลงไปในสวนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กล้วย ไม่ว่าจะเป็นชมพู่ส้มโอ สลับกันไปครับ โดยการที่ปลูกกล้วยนี่เป็นพี่เลี้ยงครับ ข้างล่างตรงนี้ผมก็จะปลูกเนี่ยครับฝรั่งเห็นไหมครับ เพิ่งจะลงไป นะครับ ฝรั่งกิมจู <laughs> มีเถาวัลย์ขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นเครือไม้เล็ก ๆ นะครับ นี่ครับปรับสภาพดินกันพาทุกคนได้มาดูนะครับ ได้ปอเทืองมา จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ประมาณนี้เลย ก็คาดว่าพอมันเริ่มออกดอกหรือว่าออกดอกสักระยะหนึ่งนะครับ <coughs> ก็จะไถกลบครับเพื่อที่จะทำให้เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินให้มากขึ้น แล้วดินก็จะมีชีวิต แล้วปลูกอะไรก็จะได้สวยนะครับ นี่คือหลักการทางการเกษตรที่ใช้แล้วได้ผลนะครับ นอกจากปอเทืองแล้วบางคนก็ถามว่าใช้อะไรอีกได้บ้าง ก็จะมีถั่วพร้านะครับ ถั่วพร้าผมก็เคยลงอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แต่เนื่องจากว่า เมล็ดพันธุ์เก็บให้หายไม่เหลือ <laughs> ก็เลยได้ใช้ปอเทืองจากกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยครับ หลายคนก็ถามว่าซื้อที่ไหนยังไง โอ้โห ตามเน็ตเยอะเลยครับ ก็ลองเข้าไปค้นหาดูได้ ถ้าในกรณีที่เราอยากจะเอามาปลูกเพื่อที่จะ ปรับสภาพดินเนี่ยครับ ก็สวยเลยนะครับ ยังเดินไม่หมดครับ เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆครับ นี่ สูงระดับเอวผมแล้วนะครับ คาดว่าอีกประมาณสัปดาห์หน้าน่าจะเห็นดอก เหลืองๆเต็มสวน สวนผมที่นี่ก็จะกลายเป็นสวนที่เรียกว่ามันเป็นแลนด์มาร์คด้วยแหละนะครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับที่ เราได้มาสวนแล้วเราได้เห็นสิ่งที่เราปลูกเนี่ยครับ นี่เลย นี่ก็จะเป็นร่องน้ำ ใส่น้ำลงไปได้ ในการที่เราใส่น้ำความชื้นตรงนั้น ก็กระจายไปยังต้นกล้วยด้วยนะครับ พาทุกคนได้มาดูกัน นะครับ กล้วยอย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ในช่วงนี้ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็จะสวย แต่ว่าดินไม่ค่อยดีด้วยแหละนะครับ แล้วก็ ฝั่งทางด้านนี้ครับ น้อยหนาก็กำลัง ผลัดใบครับเพื่อที่จะออกดอก นี่ครับ เดี๋ยวสักพักเนี่ยก็ เยอะแล้วนะครับนี่ ลูกไม่น่าจะน้อยนะครับ ปีที่แล้วนี่โอ้เป็นปีแรกที่ลูกออกเยอะแล้วก็เก็บกินแทบไม่ทันเลยนะครับ มาเผลอแป๊บเดียวนี่ก็แบบนกกินเกือบหมดแล้วนะครับ นี่ ทางด้านนี้ ปลีกล้วยที่สวนก็มีนะครับ นี่ แสดงว่าสวนผมก็จะมีของกินนะครับ ตามที่เราได้ปลูกลงไปมันก็ค่อนข้างจะเยอะตัวนี้ก็จะเป็นข่าครับ ฝนมาเดี๋ยวหน่อข่าเริ่มขึ้นแล้วครับ นี่เป็นแบบนี้นี่เดี๋ยวหน่อเริ่มขึ้นละ หน่อเล็กๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เป็นผักได้นะครับ ไปกินกับน้ำพริกนะครับ เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ เห็นไหมครับด้านนี้ นี่ครับขุดไปขายกันปกติเขาจะขายอยู่ที่หน่อละบาท2หน่อ3บาทประมาณนั้นแหละนะครับ เป็นประมาณนี้พาทุกคนได้มาติดตามมาดูครับ ตรงนี้ก็จะใช้เห็นว่าชื้นๆอยู่นะครับ ก็จะมีระบบน้ำ เปิดให้กระจายทั่วสวนครับลงทุนไป นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสะเดาทวาย นะครับ นี่อีกน้อยหนานะครับ ปลูก3 ปีนะครับ ก็ได้ผลแล้วนะครับ น้อยหนา ได้เก็บกินละเป็น พืชที่เรียกว่าไม่ใช่พืชระยะยาวพืชระยะสั้น นะครับ ไม่ใช่ไม้ยืนต้นเนี่ยมะพร้าวของผม มะพร้าวใบเตยนะครับเนี่ยปลูกเมื่อปีที่แล้ว โตในระดับหนึ่งละโอเคอยู่นะครับ พามาดูทางด้านนี้ครับ ทางนี้ก็จะเป็นไผ่ครับ ครับ สังเกตว่าไผ่สวนผมนี่จะสวยเขียวเลยนะครับ แล้วก็การปลูกผมก็จะปลูกแบบห่างจากสวนคนอื่น ผมเข้าใจว่าการปลูกไผ่เนี่ยมันจะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนรอบข้างเห็นไหมครับ ห่างอยู่นะครับ 2-3 เมตร ประมาณนั้นหน่วยเลยครับ จากมันมาถึงตรงนี้โอ้ไม่น่าจะต่ำกว่า3 เมตรครับ แล้วผมก็พยายามที่จะตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะไม่ให้ไปเบียดเบียนเขานะครับ ประมาณนั้นเข้าใจเขาเข้าใจเราครับ การที่เราจะอยู่ด้วยกันมันต้อง เข้าใจความรู้สึกของ เพื่อนบ้านนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ความคิดของเรามันก็ไม่ใช่นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับเช้านี้พาทุกคนได้มาดูสวนครับที่ได้ ปลูกพืชบำรุงดินนะครับ แล้ว สวนก็จะเริ่มเขียวขจีขึ้นถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ความพยายามตรงนั้นก็เริ่มที่จะเห็นผลแล้วนะครับ สวัสดีเช้านี้ทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ